ค่ะ สวัสดีค่ะ ป๋อมชยานุชแก้ววิมลนะคะ มาจากบริษัท True Internet Data Center นะคะ ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง Sales Director นะคะ เป็นเป็นดูแลบริหารทีมอยู่นะคะ ก็จริงๆวันนี้นะคะ คอร์สที่ได้จากการเรียนกับอาจารย์โทนี่นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการค้นหาความต้องการของทางด้านการขายอะค่ะ แล้วก็รวมถึงการนำเสนอ Presentation อาจารย์เนี่ยมีเทคนิคมากมายให้กับทางทีมเซลล์ค่ะ ป๋อมมองว่าคอร์สนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เสริมสร้างบุคลากรในองค์กรนะคะ ให้ได้มีศักยภาพศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนพสิทธิ์แพทย์นิมิตนะครับ ตำแหน่ง Account Manager บริษัท True Internet Data Center นะครับ แล้วก็วันนี้ได้มีการเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้รับแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ก็วันนี้ได้ trick สำหรับการคุยสำหรับการติดตามสำหรับการปิด gap เรื่องการคุยกับลูกค้าติดตามลูกค้า แล้วก็ เรื่องเทคนิคการ Presentation ต่างๆ ครับผม แล้วก็วันนี้คอร์สเรียนสนุกมาก
สวัสดีครับ ชื่อเสียทรงนำเบญจพลนะครับ เป็น Account Executive ของบริษัท True IDC นะครับ ก็วันนี้เอ่อได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่นะครับ ก็มีความประทับใจในเรื่องของ skill ต่างๆ ที่เอ่อมีการมามาสามารถประยุกต์ใช้ในการขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของการ follow up งานนะครับ รวมถึงว่าเอ่อวิธีการคุยกับลูกค้าในแต่ละเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกออนไลน์หรือว่าเป็น face to face อะไรเงี้ยครับ ซึ่งวันเนี้ยก็ได้เรียนรู้เยอะมากๆ แล้วก็คิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม